สวัสดีค่ะ เจอกับน้องคำนุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องคำนุงก็จะไปเหมาร้านค้า ร้านขายของในหมู่บ้านไรแค่นะคะ จะไปเหมามาทั้งหมดเลยนะคะ มากักตัวอยู่บ้านนะคะ ไม่ใช่ น้องก็จะไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์เหมาหรอกค่ะ <laughs> ก็จะไปซื้อของนะคะ ซื้อของกินของใช้อะไรนะคะ คือเขาไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ ก็มาซื้อไว้นะคะ ก่อนที่เขาจะปิดร้านนะคะ ก็กลัวเขาปิดร้านเนาะ ก็เลยจะไปซื้อมานะคะ ซื้อของกินของใช้หรือว่าของกับข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เขาไม่ให้ออกจากบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็โรคระบาดเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ ไปนะคะ ก็จะไปซื้อของกินมากักโตอยู่บ้านนะคะ คือร้านค้าในหมู่บ้านเองค่ะ จะไปซื้อแบบ เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะไปซื้อมาตุนไว้นะคะ กักโตไว้สักประมาณ 1 เดือน เฮ้ย จะได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเค ไปกันเลย นี่น้องจะไปกับคุณแม่นะคะ ก่อนไปเราต้องปิดแมสก่อนเนาะ ถึงแม้ว่าในหมู่บ้านเราก็ปิดค่ะ คนอื่นเขาก็แบบว่าให้ป้องกัน นี่นะคะ ร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ ก็คนอื่นก็มาซื้อนะคะ ก็มาดูก่อนนะคะว่าน้องคำนุงจะซื้อไข่ไปนะคะ จะซื้อไปประมาณ นี่เขาขาย อันนี้ 30 ลูกนะคะ แข้งหนึ่ง แข้งได้กี่เนี่ย ถ้า 10 หนึ่งก็เหง 5 นะคะ อันนี้ 10 หนึ่งก็ 10 ลูกก็ 104,000 จ๊าด น้องหนูจะเอาไปสี่แข้งเลย จะมีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีไข่แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็หอม แล้วก็หอมแดงพริกนะคะ นี่นะคะ ร้านค้าในหมู่บ้าน นี่ของกินน้องหนูก็จะซื้อขนมไปด้วย นี่แม็ก แม็กก็จะหมดแล้วนะ
ที่บ้าน เมื่อแต่เนี่ยก็ว่ามันบอกว่าเต็ม บอกว่าเตะนั่นน่ะ
นี่นะคะ แข้งหนึ่งก็ประมาณ 4,500 จ๊าดนะคะ อันนี้ 4 เหง 3 อ่ะ อันนี้ 4 เหง นี่ 4 เหง 2 อ่ะ อันนี้ 4 เหง 2 นะคะ แข้งหนึ่งก็ประมาณ 4,200 จ๊าด เอาไหม อันใหญ่หน่อยแม่ อันเยพองน้อยพองอ่ะ นี่นะคะน้องผมก็จะ ซื้อไป3แคงเองนะคะตอนแรกว่าจะ4แคงก็เอา3แคงก่อนนะคะเพราะว่าจะซื้อหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็จะซื้อหอมแรงด้วย นะคะ <laughs> เขาก็จะมีอันแพ็คแบบนี้ให้นะคะอันนี้เขา ไม่ให้นะ โอเคน้องหนูไปช่วยแม่ก่อนนะคะ
เฮ้ย
ว้าว นี่นะคะเราก็จะซื้อไข่ไปด้วยนะคะแล้วก็ซื้อ
อุ้มไปกินได้กะ ซื้อไว้อันนั้น
หอมแรงไปด้วยนะคะหอมแรงก็ถุงละ
จังเอาเพื่อนเลยเหรอ
7,000 จาร์ดนะคะ
ทำก่อนท้ายมันเนี่ย
ก็จะเอามาม่าไป1ลัง
กินอ่ะเออ
มาม่า 8,000 จาร์ดนะคะ
เขาช่วยหน่อยละ เขาแซ่ท้องหอหรอเอาอันจะลอยเขา
ลังละ 8,000 จาร์ด
ลงกับหลัง
ข้าวเส้นนะคะข้าวเส้นก็ ถุงละ 1,000 จาร์ดนะคะ
นั่นนี่คนนี้
ไม่รู้ว่าจะเอากลับบ้านยังไงนะคะตอนนี้ ก็จะมีกระสานด้วยนะคะ
กำเป๋ามันซื้อไปกัน
กระสานนี่ก็คือ
ทิ้งสอง
ถุงละ 1,200 จาร์ดนะคะนี่ ต้นเงินอะไรนะ
น้ำมันก็เป็น
ไหลมา
สองสอง
ต้นเงินไหลมา จะกลับบ้านยังไง นี่เอาน้ำมันด้วยนะคะเพราะว่าที่บ้านก็มีไว้นิดนึงแล้วนะคะเพราะว่าเราก็เอาไปแค่2ขวดนะคะ
เอาใช่ไหม
เยอะเลย ไม่เอาไง เอางานโนถั่วลิ้นนะถั่วลิ้นอันโคนไง
เอาถั่วดินเนี่ยนะ
ถั่วลิ้นโค
ดินโคดินโคเดียวอ่ะ
อันโคอะไรตำแล้วนะ
เอาแล้วเหรอ
เอา2ละ นี่ค่ะโอเค
มาไปแม่นะ
เมื่อเป็นแม่อันนี้ ฝนก็ตก กระป๋องปลากระป๋องอีกนะคะ
ข้อมูลเรื่องมันคือ
ปลา 4 เหงนะ
ก็ให้แปด
ตรงนี้แต่มันก็จะเสียงอ่ะ
เหมือนกันใช่
อันนี้ 4,000 จัดนะคะ ปลากระป๋อง ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวหนมน้องหอมหนุ่มนะคะคือชอบมากเลยนะคะ <laughs> ต้องซื้อไปด้วยนะคะ ไรของเยอะแล้วดีใจดีใจกัดโตอยู่บ้านไปนะคะ
เอาไหนเล่าเขาเล่า
เอาผสมกันแบบนี้นะ
กวางเสียงของกวางนี้นะ
ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก็ทำมันมากวางเสียงของกวางนี้
ว้าวจะหมดเท่าไหร่จะสั่น ตังค์เราจะพอไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> นะคะไม่รู้จะหมด นี่นะคะไม่รู้จะหมดเท่าไหร่นะคะก็น้องเขาก็มา
สอง สองสี่
คิดเลขนะคะ
สองเหงอันนี้8 เหงก็11,000 5 เหง 7 เหง ไข่อันนี้ให้ละสีแดงค่ะแดงค่ะเป็น ไข่เดียว สีสองแท่งเนี้ยไข่นะ45,000 10 บาท
45,000เหง10 ปักนะคะ 45,000เหง10 ปักก็ประมาณ 1,000 จัดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ 1,000 จัด 1,000 บาทนะคะ 45,000เหง
แดงพันบาท
45,400 จัดนะคะ ก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ นี่ได้ของครบแล้ว โอเค นี่นะคะ คนจ่ายตังของเราก็ คุณแม่นั่นเองนะคะ นี่ หมดไปเท่าไหร่ หนึ่ง
ห้า ห้าใบ
ห้าใบ ห้าแบงค์ 50,000เขาก็จะ อ่านมานะคะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าอ่านมา ก็หมดไป 45,400 จาด
จะเป็นเงินกับไอ้นี้มากอ่ะ
เอาเลย
ก็ป้าสอง
กลับบ้านยังไง นะคะ ก็น้องหนูก็จะเอาไข่ไปให้น้องคำสาวแพ็คนึง แล้วก็เอาหอมแดงให้แม่คำนะคะ แล้วก็จะให้น้องหอมนวลด้วยนะคะ หอมแดงนะคะ กับมาม่านะคะ ก็จะให้แบบสลับกันนิดนึงนะคะ ก็ให้น้องหอมนวลนิดนึง เพราะว่า <laughs> น้องหอมนวลก็อยู่บ้านกับพี่ชายเองเนาะ อันนี้ที่ช่วยน้องได้ก็จะช่วยนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ น้องหอมนวลก็จะอยู่บ้านพี่ใหม่นะคะ บ้านเก่าพี่ใหม่เนาะ นี่เราก็จะยื่นให้กันที่นี่ว่าจะถึงไหม กัดตื่นเนี่ย เอาโรสมาลุกลาเขาเนี่ย
มาตีนี้แล้ว
ไม่ถึงอะ
มาในเงินเนี่ย
ไม่ถึง <laughs> ต้องวิ่งมาทางนี้ ยินให้กันไม่ถึงนะ นี่มาถึงบ้านแล้ว เอาเลย จะหอมแรงกับมาม่านะ
ยินดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> ค่ะ ก็จะไปให้น้องคำสอนนะคะเว้ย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  ไป ไปสบายน้อง ไป ไปมาเลย เพราะว่าว่านติดกันนะ ไปแค่แป๊บเดียว แค่ซ่า จะเอ
โอ้ยถ่ายใคร
อะไร
ไข่น่าเชื่อ
ไม่เขากำลังมุกอะไร
ไปเลยแม่
ฮะ
วันป้อนน่ะ
น้องคำสาวว่ามันให้พรน้องหอมหนุ่มนะคะ น้องคำสาวจะให้พรน้องหอมหนุ่มนะเอาใครมา ค่ะก็
อายใช่ไหม
โรคระบาดนะคะ ก็เลยเอาไปซื้อของกินแล้วก็มาให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีพี่ FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
เพิ่งตื่นใช่ไหม
แม่ก็ไม่แหละ
ไม่ก็ไม่
สวัสดี
นี่ไม่ต้องไหว้
ได้ว่าพี่หนุ่มหรอ
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจมากไหม
ดีใจมากค่ะ เก็บแจกเก้าเจ็ดแปดน้องนางหนึ่ง 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 30
มีกี่ลูก
30
ไปแห้งๆเลย
30
30 ลูก <laughs> ชอบกินไข่ทอดไหม
ชอบกินค่ะ
ไข่ลาว
ใช่ค่ะ
ของปวดไหม ใช่ของปวดไหม
ค่ะ
<laughs> ทำท่าดีใจหน่อย ทำท่าดีใจหน่อย <laughs> คือน้องดีใจมากเลยนะคะ คือไม่มีตังค์ให้น้องก็ซื้อของมาให้น้องนะคะ ก็มีเท่าไหร่ก็ให้น้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องผมก็ไม่ค่อยมีมากนะคะ ถึงดีใจ
ดีใจ
ทำท่าดีใจอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ค่ะก็น้องหนูก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะก็นี่นะคะน้องก็ไปซื้อมา แล้วก็ไปให้น้องคำสอนแล้วก็ให้น้องคำนวณนะคะ แล้วก็ให้คนละนิดละหน่อยเนาะ เพราะว่า <laughs> นี่นะคะน้องหนูก็จะกักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ออกไปไหนนะคะ ก็ประมาณไม่รู้ว่า จะถึงเดือนไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีขนมนี้ของขวดน้องขนมนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มชอบกินขนมมากเลยนะคะ อันนี้กระสานนี่ของแม่นะคะ ของขวดของแม่น้องขนมเอง แล้วก็หอมแดงนี่คือใช้งานหนักที่สุดนะคะ คือแบบว่าเราแกงอะไรเราก็ใส่หอมแดงทุกอย่างนะคะ ก็แล้วก็ นี่ถั่วลิสงก็ซื้อมาไว้นะคะนี่ข้าวเส้นนะคะ เวลาเราอยากกินแบบว่าข้าวนมอะไรเราก็ทำข้าวเส้นกินนะคะ อันนี้ปลากระป๋องนะคะที่ไว้เก็บไว้นานได้นะคะ เราก็ซื้อปลากระป๋องมาด้วย แล้วก็ซื้อน้ำมันมา2 ขวดเองนะคะ เพราะว่า คือ ที่ว่านก็มีไว้นิดหน่อยแล้วนะคะนี่ก็มาม่าหนึ่งลังนะคะ ทั้งหมดนี้หมดไป 45,400 จาร์ดนะคะ ก็ประมาณ 1,000 บาทเองนะคะ ก็จะกักตัวอยู่บ้านนะคะ คือไม่ออกไปไหนนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ฝนก็ตกอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็กลับมาขอบพระคุณพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องขนมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งสั่นให้น้องขนมเชียงตุงนะคะ กลับมาขอบพระคุณอีกทีค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ คือไม่ได้ออกไปจากไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะคะ คือถ้าออกไปเราก็กลัวนะคะ ก็อะไร <laughs> นี่พูดติดๆกับขัดอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องขนมก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็พูดจาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะติดๆขัดๆอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ค่ะ <laughs> ที่พูดติดๆกันค่ะเราต้องเข้าสองคำสี่แล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ดีใจมากเลยได้ของกินกัดโตอยู่บ้าน บ๊ายบาย ได้เยอะเลย <laughs> ดีใจดีใจค่ะ